สวัสดีครับพี่น้องมาแล้วมาแล้วรายการมนต์ครบรถกับมหายศพาเที่ยวครับพี่น้องผม วันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับ กับน้องๆนะครับ ในงานมงคลที่สำคัญนะครับ พี่น้องผมนะครับ อันนี้คือน้องเป็ดกับน้องอังนะครับ นี่น้องเป็ดกับน้องอังนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่สำคัญ เป็นวันที่สำคัญเป็นวันที่สุดยอดของครอบครัวที่มารวมกันนะครับ เพื่อแสดงความยินดีกับการสร้างครอบครัวของน้องทั้งสองคนนะครับ สวัสดีครับน้องเป็ดครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องอังครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เป็นยังไงที่มาที่ไป เป็นยังไงคือได้มาตกหลุม <laughs> เป็นตกหลุมพรางบ่
ตกหลุมระเบิด <laughs> ตกหลุมระเบิดบ่ครับ
ฮะ ตก ตกหลุมแห่งความรักพี่น้อง ไม่ใช่ระเบิดนะครับ ไม่ใช่ระเบิดนะครับ เป็นความสุขเป็นความรักที่ดีต่อกันทั้งสองคนนะครับ พี่น้องนี่นะครับ น้องทั้งสองคนนะครับ สร้างสร้างร่างรักน้ำกันแล้วก็ให้พยานให้พี่น้องได้มีมาร่วมเป็นพยานสักขีพยานในพิธีบายศรีสู่ขวัญ
ทายพี่น้อง ทายพี่น้องแน่ทายพี่น้อง
นะครับ <laughs> บายศรีสู่ขวัญครับพี่น้องผม นี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับของการสร้างครอบครัวนะครับ สร้างครอบครัวก็ถือว่าขอแสดงความยินดีให้กับน้องทั้งสองคนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับ จุดเริ่มต้นจุดพีคที่ทำให้พวกเราสองคนมาเจอกันเป็นไงครับน้องเพชรครับ
ที่อาสัมค่ะ มาทำงานที่อาสัมแล้วเจอกัน
ใช่ครับอัสสัมชัญ
ครับ
แล้วก็ไปแข่งกีฬาพนักงานที่
ครับ
เจอกัน
ครับ
ที่ไหนนะ
ระยอง
ที่ระยองค่ะ
อะไรคือเป็นจุดพีคไปแข่งขันก็ธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษ อะไรคือพิเศษ
พี่เขา
อะไรคือพิเศษครับน้องอัง
ไอ้น้อง <laughs> เขาก็น่ารักครับผมเลยไปจีบ
จีบ ลงทุนจีบนะ เออเหมือนธรรมดา ครับ <laughs> คำแรกคำแรกที่ทักทายกับน้องเขานี่ อังทำยังไง
ทักทายก็ธรรมดาครับผม
แต่ถ้าจะจีบแต่ถ้าจีบคือทุกคำ
คำแรกที่ที่ถามคือถามอะไร
มีแฟนยังครับ
คำแรกที่ถามคือ
ททำอะไร
มีแฟนยังครับ
มีแฟนยัง
จีบเขา ขอเบอร์โทรไหม ขอไลน์ไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่
คนที่โทรไปคือคือเป็ดค่ะ
คือเป็ดเป็ด
ไปซอกหาในเฟซ
ใครคือใครซอก เป็ดซอกเบ้ยเป็ดเจ้าคือเจ้าคือสุดยอดเถอะวะ
ใช่
แมมไปนี่
ไปค้น ไปค้นหาของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนพี่เขา
พอค้น พอค้นเสร็จแล้วอังว่าไง อังว่าไง
ก็โทรไปโทรไปคือหลังจากกลับแข่งกีฬาจากแข่งกีฬาสองวันหนูค้นหาจากเฟซแล้วก็แล้วก็โทรไป
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าตอนนั้นพี่เขาจีบแล้ว แต่เขาหายเงียบไปเลยเขาหายเงียบไปเลยแล้วก็เอ๊ะ
เออเพราะอะไรอัง อังเพราะอะไรจึงจึงหายเงียบ
ปิดเทอมไงครับ
ปิดเทอม
ช่วงช่วงปิดเทอมอยู่
เราไม่รู้จัก
เออ
ยังไม่รู้จักเบอร์
ครับเออ
ถ้าเปิดเทอมจะไปสานใหม่
ครับผม
หนูก็เลย เอ๊ะรอไม่ไหว ก็เลยก็เลยหาในเฟซเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนแล้วก็ไปเจอ
อืมอืม
แล้วก็เลย add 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 เฟซเข้าไป
อืม
ก็ก็ได้เป็นเพื่อนกัน แล้วก็บอกว่าพี่นี่เป็นนะ อ่ะแล้วก็ส่งแล้วก็ส่งเป็นเบอร์เข้าไป
ครับ
โทรหากันคุยกัน
ครับ
แล้วก็โทรหาคุยกันค่ะ แล้วก็เริ่มคุยกัน
ครับ ครับ
แค่นั้นค่ะ ก็กี่ปีละ
คำแรกที่อังคุยกับเป็ด หรือเป็ดคุยกับอังเป็นครั้งแรก
คุยพร้อมกันครับคุยพร้อม
คุยคุยคุยด้วยกันค่ะ
คุยทางไลน์ก่อนใช่ไหม
ค่ะ เป็นเป็นส่งข้อความ
ทางเฟซทางเฟซ
อ๋อ
เฟซแล้วก็เบอร์โทรโทรหากัน
และ และรู้ว่าเรามีความรักที่เกิดขึ้นในช่วงไหนครับ
ช่วงก็ช่วงที่โทรหากันเลยครับคุยกันเลย
คือต่างคนต่างชอบกันอยู่แล้วค่ะชอบกันอยู่แล้วแต่ว่าไม่มีโอกาสได้ได้คุยกัน
อา
เพราะว่าหนึ่งคนหนึ่งทำงานอีกแบบหนึ่ง
อา
เป็นทำงานอีกแบบหนึ่งพี่เขาก็จะไม่ค่อยกล้าไม่กล้า
ครับ ครับ
คนละชั้นกัน
เออ <chuckles> นี่คือความรักทั้งสองคนครับพี่น้อง มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องเป็ดกับน้องอังนะครับ นี่ที่มาของจุดประกายแห่งความรักนะครับ ในการสร้างครอบครัววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่ๆมาแสดงความยินดีกับน้องๆนะครับ กับการสร้างครอบครัวเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ในอนาคตเป็นยังไงว่าจะมีลูกมีอะไรต่างๆหรือยังไงหรือหรือคิด
ยังไม่คิดครับผมยังไม่คิดอายุเยอะแล้วครับ
อายุเยอะแล้วค่ะพี่หนูก็สี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
อายุเยอะเนาะ อ๋อ
ก็ ถ้ามันมีก็คงจะ
ก็คงจะอยู่เป็น เป็นทั้งแฟน เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้ง
พี่
ทุกอย่างเนาะ
ค่ะพี่
พี่นะครับ
ทุกอย่างค่ะ
อ่าอาอยู่ร่วมกันครับผม
เป็นตัวเอง ค่ะ
ครับ พี่น้องครับ นี่คือความรักของน้องๆทั้งสองคนครับ ก่อนที่จบก็อยากจะเห็นบรรยากาศของการแสดงความรักนะครับ ในการแสดงความรักที่มีต่อกันนะครับ ขอให้น้องเป็ดกับน้องอังแสดงความรักด้วยการอะไรก็ได้ <laughs> ที่ที่เป็นการแสดงความรัก อ้าว นี่คือ นี่แล้วเป็ดล่ะจะทำยังไง เป็ดจะทำยังไง เป็ดทำยังไง นี่ นี่คือความรักครับพี่น้องผม นี่เป็นคือความรักครับ เป็นความรักนะครับ ที่ก็พี่ก็พยายามที่จะให้ต่อยอดนะครับ ต่อยอดรักกันนานๆ สุขนิรันดร์ตลอดปีตลอดไปเนาะนะครับ ตลอดปีตลอดไป
ค่ะ
อันนี้คือความรักครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองคนครับ สวัสดีครับ